ทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
แกะครีมออกจากโอริโอค่ะ
แล้ววันนี้จะมาทำอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะเคมูลบอกให้แกะค่ะ
เจ๊เอ๋
แคมูลทำอะไรคะวันนี้
วันนี้เราจะทำเมนูโปรดของป๊าป๊าและน้องพริมค่ะ
หืม
นั่นก็คือ โรตีกรอบ ปกติ
เย้
ปกติตอนเย็นๆจะมีอาบังมาหน้าบ้านปิ้นปิ้นปิ้นแบบบีบแต่
อ๋อ ไอ้ที่เด็กจิ๋วทำนี่ไงหก
ใช่ที่ไปถือรอนานมากด้วยนะเพราะอาบังแบบทอดนานมาแล้วคนในซอยก็จะซื้อเขาหมด แล้วน้องพริมก็ยืนรอนานมากแล้วก็เดินขึ้นบันได หก <laughs> เราวันนี้เราเลยจะทำเอง เราจะทอดโรตีโรตีเองแบบโรตีสุขภาพนะป้าป๋า
คือ
คือไม่ใช้น้ำมัน เราจะใช้หม้อทอดวิเศษของเราอีกแล้วค่ะ
อ๋อ
Philips Airfryer นะคะ หม้อทอดอากาศของเราค่ะ
Yes.
แล้วก็พอทอดออกมาเนี่ยโรตีเราจะไม่ได้ธรรมดาแบบราดนมน้ำตาล แล้วมีผงไมโลอะไรแบบที่เขาทำนะ เราจะนี่ผงโอริโอ เออ แล้วเราจะมีนมเหมือนกัน
เออ
แล้วก็จะมีเกล็ดฟรุ้งฟริ้งน่ารักเลย
หน้าที่บดโอริโอชอบมากค่ะ
วิธีการเตรียมแผ่นของแม่นะคะ
ต้องเอาแป้งมานวดอะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เราก็ตัดถุงแล้วเอาไปทอด ตัดถุงเลยค่ะ
มาค่ะ
ไม่สอนนวดแป้งเลยครับคุณ
ไม่ต้องเลยค่ะ
บดอ่ะ
เพราะว่า
ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็บดเลยค่ะ
มันจะยุ่งยาก อ๋อ นี่เขาจะทำอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องนวดให้ให้ยุ่งยากค่ะ มาถึงเราก็ตัดแล้วป๊าป๊าบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าอ่านดูแล้ว มัน freeze แข็งมาใช่ไหมคะ ไม่ต้องเอามา defrost นะ นี่มันจะบางมาเลยเห็นไหมคะ
เอาบางนวดมาให้แล้ว
ใช่ แล้วก็ทอดเลย
มันจะง่ายขนาดนั้นเหรอจิ๋วใช่ไหม
นั่นแหละสิแล้วเอาหม้อนี้ทอดไม่ต้องใช้น้ำมันปกติอาบังใช้อะไรเหมือนมาการีนอะ
น้ำมันที่แบบน้ำมันผสมมาการีน
หูย ใช้อุณหภูมิร้อยแปดสิบอันนี้ใช้อันเดิมนะคะ Philips Airfryer ของเรา
เฮ้ย
อุณหภูมิฮะ
เดี๋ยว
พอดีแผ่นเลยอ่ะ
เออเขาไปคุยกันมา
เออใช่เขาเดียวกันอยู่กับที่ร้านโรตี <laughs> เป๊ะเป๊ะ
เพราะอะไรอ่ะ
อุณหภูมิร้อยแปดสิบประมาณห้านาทีค่ะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ
นี่แค่มูลรู้ได้ไงคะ
ฮะ
รู้ได้ไงคะ
คือของ Philips เขาจะมีเป็นเมนูให้ดูอะเมนูให้ดูว่าถ้าทำอะไรใช้เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะ ก็เปิดเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็พอเปิดมันจะตั้งร้อยแปดสิบอัตโนมัติ เราต้องการร้อยแปดสิบอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะ ขึ้นลงก็อย่างนี้ แต่นี้เราแปะร้อยแปดสิบแล้ว แล้วก็ตั้งเวลา ห้านาที กิ๊ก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  โอเคนะคะ เริ่ม การที่ใช้หม้อเนี้ย มันจะลดรีดน้ำมันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าอย่างเราทอดไก่วันก่อนเห็นไหมคะ น้ำมันออกมาตั้งเยอะ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน คือแบบเราจะลดการบริโภคน้ำมันไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโป๊กโป๊กอย่าง <laughs> ลูกลูก ลูกกำลังบดอยู่
เออโอเคโอเค ได้ครับ
โรตีจ๋าโรตีจ๋าโรตีจ๋า
นี่เร็วกว่ารอ
ตื่นเต้นมากฮะ
เร็วกว่ารอบังทำนะ
เก้า
เร็วกว่านะอะบางนี่รอครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะเพราะว่าคิวเธอยาวมากค่ะ
แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
คอนเซ็ปต์ก็คือเร็วและสุกทั่วถึงตื่นเต้นมากเลยเอาออกมาละหนึ่งสองสาม
ไม่ซ้อมเลยนะแคมูล
ไม่ซ้อมวิปองปอง
เฮ้ยแต่มันยังไม่
อ่ะหลบหลบหน่อยค่ะ
ยังไม่เกรียมนะแคมูล
โอ้ยังไม่เกรียมแต่มันป่องนะ
นี่มันกรอบไหมแบบเนี้ย
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมซ่อม
เคมูลคะ
อ๋ออันนี้ก็ได้ค่ะ
สู้อาบังไม่ได้ค่ะเขาจะอาบังเขาจะหั่นเป็นชิ้นๆให้เราค่ะ
เฮ้ย หูจริงด้วยอ่ะ
เออใช่แคมูล
เขาจะหั่นเป็นชิ้นๆแม่ลืมหั่น เขาหน้าเขาหน้าเดี๋ยวหั่นให้หั่นให้
อ่าเอาแผ่นนี้ให้รอดก่อนค่ะ
แผ่นนี้เนี่ย
เอาว่ากลับไหมคะกลับไหมมันต้องกลับไหม
กลับเหรอไม่ต้องกลับนะสองด้านเหมือนกันเพราะมันอยู่ในตะแกรงแต่มันอาจจะต้อง
เหรอ
มากกว่านี้นิดนึง
อ๋อเพราะของเรามันฟรีซมั้งแคมูลดูสูตรมามันแบบ
อ๋อเขาเป็นแป้งธรรมดาแต่ของเราแป้งฟรีซ
ใช่ อ่าเพิ่มอีก
อ่างั้นเพิ่มอีกหน่อยค่ะ
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจซื้อจากไหนแคมูล
ฮะแมคโครค่ะ
มันชีสเลยค่ะ
มันมีมันมีขายสำเร็จรูปเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยดีๆสิค่ะเล็กไปเล็กไปเล็กไปนี่แม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเล็กไปค่ะ
มันจะเล็กไปไหม เล็กไปไหมเด็กจิ๋ว
อู้แข็งตัดยากพอควรเพราะมันแข็ง อุ้ยเย็นมือมาก เย็นมืออ่ะอันนี้ครึ่งก็พออ่ะอย่างเงี้ยนะคะโอเคไหม
ไม่เย็นค่ะ
เย็น เล็กไป เล็กไปเล็กไปไหมอ่ะ
เถียงเล่เลยดิแค่คุณบอกเล็กเขาเลยไปบานปลายดูดิ เขาเรียกว่าบานปลาย
ระวังนิ้วระวังนิ้ว อุ้ยกรอบชา
โอ้โหสวยงามสวยงามค่ะ
หน้าตาดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขยับนิดนึงเดี๋ยวมันไปทับเตาไฟฟ้าค่ะอุ้ยโอ้โหชาดังดังฟุบเลยอ่ะแบบ นี่เห็นนะ
โอ้โห
โอ
กรอบชา
้
ขอให้ดู
เคมูคะต่อไปของเด็กจิ๋วนะ
เฮ้ยทำไมไม่มีน้ำมันเลยแคมูลสุดยอด
ใช่แล้วมันกรอบได้ไงอ่ะแปลกมากอุ้ยระวังระวังลูกอันนี้มันร้อน
อ่ะของเด็กจิ๋วใส่ไป เทไปเลยแคมูลเทไปเลย
เทไปเลยเหรอคะมันมันเป็นแป้งติดนะมันจะเทแล้วมันจะติดน้องพิมก็จะเอาเป็นชิ้นชิ้น
อ๋อเออ
เอ๊ะหรือว่าครั้งเนี้ยหม้อมันร้อนแล้วเพราะว่าเป็นครั้งสองเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงสิบนาทีนะ
เออใช่ใช่
อ่ะติดกันไปแล้วค่ะเห็นไหมเนี่ยมันยากด้วยมันติดกันไปแล้ว เพราะว่าน้อง
มา ระหว่างนี้เด็กจิ๋วเรามาแต่งกันดีกว่ามา
อ่ะยกไปเลยยกไปเลย
มาเลยยกมาเลยยกมาเลย
อ่า
เอาสวยๆนะคะอ่ะยกไปเลยค่ะระวังหล่นว้ายนั่นไง
อยู่แล้วค่ะ
<laughs> มันเลื่อนมันเลื่อน
<laughs>
ไปแต่งกันโอ้ย
เอ๊ะเราใส่นมก่อนหรือใส่โอริโอก่อนเนี่ย
นมก่อนดีกว่าไหมคะเพราะว่า
อ่าได้ได้
มันจะได้ไปทำให้โอริโอมันติดขึ้นนะคะ ชีฟชีฟ ฝีมือวันนี้พอใช้ได้ไหมคะฝีมือวันนี้
ได้ได้ ได้โอ้โหเยอะไปแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับว่าพอแล้ว
ชิป
โอ้คุณแม่เป็นไอเนี้ยโรตีที่ดูคุณภาพดีมากเลยนะ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันใช่ไหมหนูแยงค่ะมันออกมานอกจานหมดค่ะกระเด้งเบาๆนิดนึง
อืม ป้าคิดเองนะแคมูลไม่ได้ไปลอกสูตรจากใครนะ
ใช่ไหม
มีมั้ยเขามีขายไหมโอริโอ
ไม่แน่ใจค่ะแม่เคยเห็นแต่ผงไมโลโอวัลตินนะคะ
กินกัน
นี่เพิ่มความสวยงามด้วยเกร็ด
หมดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะชิมุน
ไม่ไม่มันไม่สวยลูกอ่ะเดี๋ยวให้ป้าถ่ายรูปงามๆไงพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะพอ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 โอเค
เสร็จแล้วค่ะฝีมือเราเป็นยังไงคะ
ตั้งชื่อเลยค่ะ
ตั้งชื่อค่ะตั้งชื่อ
โรตีประจำตระกูล
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs>
นี่ มาแล้วค่ะถึงขั้นตอนการชิมดูสิจะอร่อยสู้พี่บังได้ไหมคะอุ๊ยกรอบชากรอบชาอุ้ยกรอบมากอะค่ะ
อื ม โอ้ยน่ากิน
จริงๆแล้วพลาดจริงๆอะที่ไม่ที่ไม่ได้ตัดก่อนนะเนาะ ใช่ไหมคะลูก่
ใช ค่ะ
ไม่แต่ตัดก่อนมันก็จะไม่สวยแบบนี้นะแคมูล
อ๋อใช่
อืม
อืม
อร่อยมากใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยป๊าเข้ากับโอริโอเป็นอย่างดีอ่ะ
อืม
อืม อร่อยมาก
เป็นโรตีที่อร่อยที่สุดในโลกไหมฮะ
อืม
จริงเหรอ
มากจริงๆไม่ได้เวอร์นะเอออาจจะเห็นท่าว่าเวอร์ใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
ใช่
อร่อยจริง
อืมอืม
อะบังต่อไปนี้ไม่ได้กินเงินเราแล้วนะคะอะบังไม่ได้กิน
<laughs>
อืม
เงินเราแล้ว
อร่อยมากอืม
รู้ไหมเวลากินโรตีบางเนี่ยคาใจมาตลอดนะแคมูล
มันสุขภาพไม่ดี
แล้วก็เรื่องน้ำมันเรื่องมาการีนอย่างหนึ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเด็กจิ๋วรู้ไหมฮะ
กินแล้วรู้สึกแย่ อืม ไม่รู้อะบังล้างเข้าห้องน้ำแล้วล้างมือ
ใช่
นี่เราจะอ้วนกันขึ้นมากกว่าเดิมป่ะคะเพราะว่าทำแล้วรู้สึกว่ากินได้ดีสุขภาพดีเลยกิน
อืม
อ่าค่ะอ่าค่ะ
เยอะ อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ นี่อร่อยอ่ะ
เฮ้ยจิ๋วมาถูกทางแล้วเรื่องกินนี่
เฮ้ยผิดค่ะ
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อตีกันไม่ถูกแล้วค่ะอันนี้อ่ะชิมก่อนไม่งั้นแม่ชิมนะคะ
หนึ่งสองสาม
อืม
อื
ผมแม่ทำคำใหญ่ไปขอโทษลูกปากหนูเล็ก
ม
ฟันหน้าก็ไม่มี สงสารอันนี้ประมาณ หกนาทีเองนะ
โอ้ย สุดยอด
ไม่ดูดิแต่ว่ามันติดกันไปหน่อยเพราะว่าตอนวางอะวางติดกัน
เจ๋งอะจิ๋ว
สุดยอดเลยอ่ะนี่
อันนี้มีเดนน้ำมันออกมาไหมฮะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีน้ำมันอยู่แล้ว
อืม
ดูสิกรอบทุกด้านนะด้านล่างก็กรอบค่ะ
อ้าวมันไม่มีน้ำมันในตัวแป้งมันกรอบได้ไงครับมุน
ไม่รู้ค่ะเป็นเทคโนโลยีอะไรนะที่วันนั้นแม่พูด อะไรนะอะไรนะ
แอร์ก็ไม่รู้
เทอร์โบสตาร์
อืม
นี่โอ้ คุณพิม
บอกแล้วหั่นมันจะกรอบสุด
โอ้ร้อนร้อนร้อนไปจับทำไมมันจะเต้า เอาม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 าของพิมพ์ครึ่งหนึ่งของป้าครึ่ง
ได้
ของป้าเป็นนูเทลล่ากับเฮอร์เช่
หนึ่ง โอ้โห
สิ่งเหมือนเดิมนี่เลยค่ะ
ใส่เหมือนเดิมอ๋อก็ต้องนมข้นหวานอ่ะอย่าใส่เยอะมากนะคะจะอ้วนค่ะ เดี๋ยวนะ ป้าแปะไปอย่างนี้เลยเหรอคะป้า
นี่
ต้องเอาช้อนนี้มาเขี่ยๆแป้งๆกันครับ
นี่ไง มันจะไม่สวยอะค่ะป้าเน้นอร่อยใช่ไหม
อืม ไม่ต้องราดอันนี้ก่อนกับเฮอร์เช่ก่อนครับ
ราดก่อนค่ะแวบหนึ่งค่ะโหโปรเช่ป้าหมดแล้ววะ ชื่อโหป้าซุปเปอร์ช็อกโกแลตโรตี
พอพอพอครับ
โอเค อ่ะอย่าโรยเบาๆค่ะมันเลยออกไปข้างนอกค่ะคุณลูกค่ะ โอ้โหกรอบชาสุดฤทธิ์นี่ค่ะอ่ะป้าชิมเลย
อ
อืมื
ม
<laughs> แม้ว่าของลูกน่าจะอร่อยกว่านะชิมปลาชิ้นเล็กแล้วกัน นะคะ
อืมอืมอืมเดี๋ยว
อืม ช็อกโกแลตก้อน
อร่อยมาก
ของเด็กจิ๋วอะค่ะ
ช็อกโกแลตไป
ไม่มีร้านไหนทำอร่อยเท่านี้แคมูล
อืม มันกรอบมากจริง
ตกตาค่ะ
ๆอืมของคนอร่อยกว่าค่ะชนะเลิ
เย้
ศ
อร่อยมากหมดแล้วอ่ะ ถึงแคมูลเนี้ยหมดแล้วเหรอฮะ
เหลืออีกหนึ่งชิ้น ยังไม่หมดค่ะ เหลือรอทำอีกเดี๋ยวจะทำให้สวยๆให้ดูค่ะลายอันนี้เราทำให้มันสวยๆไงนี่ไงทำแบบเนี้ย
แค่มูลค่าบีบลงมาตรงนี้เลย
อ้าวเราต้องให้มันเลยมาไงเลยมาแบบ ทำขนมแบบมืออาชีพอะ <laughs> เหมือนไหมป๊า
แม่โรยจางๆเลยครับ
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ขอโทษค่ะโอ้ว่าแต่ลูกนะว่าอย่าโรยให้หกโอ้มันยากโอริโอควบคุมยากนี่ค่ะ ค่ะโอ้โห
เด็กจิ๋วเคลื่อนไหม
เริ่มสวยแล้วค่ะเริ่มสวยแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ เริ่มบีบวิปครีมค่ะ อุ้ยหอมกล้วยหอมมากเลยอ่ะ นี่
จะรีบนะจะรีบ
เดี๋ยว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 เชอรี่เปิดเปิดเปิดเดี๋ยว
จะรีบให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
กล้วยหอมมันก็ต้องหอมสิคะ
กล้วยหอมก็ต้องหอมใช่
ก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วค่ะว่ากล้วยมันหอม
อ่ะแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปด่วนนะคะ เพราะว่าพอเอาเชอรี่จิ้มไปวิปครีมเริ่มเริ่มแบบยวบค่ะยวบ จึ๊กโอ้โห
แต่แต่เสร็จแล้วฮะ
สวยสุดฤทธิ์เสร็จแล้วค่ะ
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับเด็กจิ๋วนะคะ
อ่ะตั้งชื่อเมนูวันนี้ยังโรตีอะไรคะโรตีอะไรคะ
โรตีลับประจำตระกูลค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอคะคุณคุณไหมคะโอเคแล้วเดี๋ยว
นะคะขโมยชิมเลยค่ะขโมยชิมให้ดูเลยค่ะ
อ่ะเหรออ่ะเขาไปแล้วไม่เป็นไรนะแม่ชิมเลยนะคะกรอบมากปะได้ยินเสียงไหมคะ
อืมอืม
อะไรคะลูกเขาแอบไปแอบใต้โต๊ะค่ะ
อืม ใช้มือเลยครับมุน
ทำไมคะ อ๋อ อืมกล้วยหอม
อ้าว
อร่อยมากค่ะ
จะสู้โอริโอของลูกไหม
ไม่แต่ว่าแม่ก็โรยโอริโอ้ไงแต่โรยน้อยหน่อยแล้วก็เพิ่มเป็นผลไม้แทนวิปครีมนี้ใส่มาเพื่อความสวยงามไม่ได้จะกิน
อืม
เอา
แต่เชอรี่นี่กินนะคะ